เรื่องของครูเจี๊ยบนะครับต้องร่วมไว้อาลัยกับครูเจี๊ยบกับการจากไปอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนะครับวันนี้ทางโรงเรียนเองได้มีการจัดพิธีเพื่อส่งดวงวิญญาณของครูเจี๊ยบเป็นครั้งสุดท้ายครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานักเรียนและผู้ปกครองโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์นะครับได้ร่วมวางดอกไม้เพื่อไว้อาลัยกับการจากไปของครูเจี๊ยบนางสาวศิรดาสินประเสริฐนะครับครูเจี๊ยบเนี่ยเสียชีวิตที่หน้าธนาคารแห่งหนึ่งใกล้กับแยกณระนอง ซึ่งบรรยากาศที่โรงเรียนวันนี้เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับนักเรียนหญิงชั้นม สอง ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของครูเจี๊ยบ ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่ารู้สึกเสียใจที่ต้องเสียครูเจี๊ยบไปแบบนี้ เพิ่งจะเรียนกับครูเจี๊ยบเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้าเท่านั้นเองครูเจี๊ยบเป็นคนใจดีเป็นคนน่ารักแล้วก็ใส่ใจเด็กนะครับมองว่าคุณครูดีๆแบบนี้ไม่ควรจะต้องมาจากไปเพราะเรื่องอย่างนี้ครับแล้วก็ยอมรับว่ากลัวตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้หวั่นว่ากลัวจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยครูเจี๊ยบขึ้นอีกครับ
ครูคนหนึ่งที่ดีคนหนึ่งเลยค่ะที่แบบว่า สอนดีแล้วก็น่ารักมากๆเสียดายค่ะแบบว่าครูดีๆไม่แบบ ไม่ควรที่จะมาเสียไปเพราะว่าอะไรแบบนี้กังวลค่ะเพราะว่ากลัวว่า จะมีแบบว่าซ้ำรอยอีกหรือเปล่า จะแบบเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า
ส่วนที่โรงเรียนครับคณะผู้บริหารคุณครูก็ร่วมกันจัดกิจกรรมไว้อาลัยกับการสูญเสียของครูเจี๊ยบนะครับโดยคุณครูท่านหนึ่งครับเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนชื่อนางสาวชนัสสิการมณีอินนะครับก็บอกว่าโรงเรียนมีพิธีสวดภาวนาอุทิศให้กับครูเจี๊ยบตามพิธีทางศาสนาคริสต์หลังจากสวดเสร็จแล้วก็มีการนั่งสมาธิรำลึกถึงครูเจี๊ยบด้วย โดยส่วนตัวเขาบอกว่าครูเจี๊ยบเป็นครูที่โรงเรียนนี้อยู่โรงเรียนนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อะครับคือนานมาแล้วแล้วก็ทำหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งมาโดยตลอดนะครับเป็นคนที่ดีเป็นคนรักเด็กเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็มีน้ำใจในทุกเรื่อง การสูญเสียในครั้งนี้เลยเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของโรงเรียนครับ
อยู่กับเรามาตั้งแต่ปีสองห้าสามเก้าอะค่ะก็ประมาณยี่สิบเจ็ดปีแล้วที่คุณครูอยู่กับเรามาตลอดแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งแล้วก็รักเด็กๆให้ความช่วยเหลือเพื่อนครูผู้ปกครอง คือทุกคนรู้สึกว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของเรามาก
ส่วนการช่วยเหลือผู้บริหารโรงเรียนสมาคมผู้ปกครองสมาคมศิษย์เก่าและทางโรงเรียนจะดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมดส่วนเงินที่ผู้ปกครองและเพื่อนครูร่วมกันทำบุญมาโรงเรียนจะรวบรวมส่งมอบให้กับพ่อแม่ของครูเจี๊ยบอย่างเป็นทางการเพราะว่าครูเจี๊ยบเป็นคนดูแลครอบครัวและดูแลทุกคนในบ้านเพียงคนเดียว ด้านมาตรการรักษาความปลอดภัยในโรงเรียนมีการคัดกรองอย่างเข้มงวดอยู่แล้วรถที่จะเข้ามาในโรงเรียนต้องมีสติกเกอร์ของโรงเรียนส่วนผู้ปกครองก็จะรอรับนักเรียนด้านนอกเป็นปกติ ส่วนโดยรอบของโรงเรียนตอนนี้ตำรวจก็ได้ประสานดูแลเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา ขณะที่การดูแลเยียวยาจิตใจเด็กนักเรียนเรื่องนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่ากระทบและกระเทือนจิตใจของน้องๆนักเรียนทุกคนและทุกคนรู้สึกเศร้าสลดซึ่งส่วนนี้ต้องใช้เวลา
อืมนะครับในการเยียวยาสภาพจิตใจของทุกคนที่มีความเกี่ยวพันกับครูเจี๊ยบนะครับอ่ะมาดูด้านตำรวจกันบ้างครับวันนี้ตำรวจจากสน.ทุ่งมหาเมฆครับได้ให้ความรู้เด็กนักเรียนในเบื้องต้นนะครับเรื่องของการป้องกันตัวเองระวังภัยที่จะเกิดขึ้นทั้งในสถานที่สาธารณะรวมถึงในโรงเรียนด้วยนะครับซึ่งก็ทำให้เด็กมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น ส่วนด้านคดีครับพันตำรวจเอกวิทยวัฒน์ชินคำรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าก็บอกว่าการรวบรวมพยานหลักฐานมีความคืบหน้าไปแต่ว่าก็คืบไปอีกระดับหนึ่งนะครับแต่ยังไม่มีการออกหมายจับผู้ก่อเหตุเบื้องต้นเนี่ยมีสองคนตามภาพที่เผยแพร่ออกมาส่วนรถที่ใช้นี่ครับมีภาพวงจรปิดจับภาพไว้ได้เชื่อว่าเป็นรถที่สวมทะเบียนมานะครับอยู่ระหว่างการไล่ตรวจวงจรปิดในพื้นที่เพื่อหาเส้นทางการหลบหนีส่วนการสอบปากคำเพื่อนคนเจ็บ เขาบอกว่าไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนร้ายเพราะว่าเด็กที่โดนก่อเหตุเนี่ยเป็นเด็กปีหนึ่งไม่เคยร่วมหรือว่าเห็นพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนเลยยังไม่ยืนยันว่ารู้จักกับผู้ก่อเหตุจึงมาถูกทำแบบนี้นะครับ ส่วนด้านผบตรครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ออกมาพูดถึงลักษณะการก่อเหตุครับบอกว่าการก่อเหตุแบบนี้เป็นรูปแบบเหมือนอาชญากรนะครับคนพวกนี้ท่านต่อบอกว่าไม่ใช่นักศึกษาครับแต่เหมือนพวกกลุ่มอาชญากรที่มาก่ออาชญากรรมเพราะมีการลงมือเป็นขั้นเป็นตอนรับไม่ได้ครับที่กระสุนไปโดนครูเสียชีวิตลงเรื่องนี้ผบตรบอกต้องปราบปรามอย่างเฉียบขาดนะครับก็มีการสั่งให้ผู้บังคับบัญชาปราบปรามลักษณะที่เกิดเหตุแบบนี้และจับมาลงโทษให้ได้ครับ